สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้มาอีกแล้วครับท่าน ถือโอกาสนี้มาสำรวจ บรรยากาศการสัญจรไปมาของพี่น้องชาว จังหวัดสกลนครและพี่น้อง ชาวจังหวัดต่างๆที่ผ่านมาทางบริเวณ เมืองสกลนคร นะครับ ในขณะนี้ อยู่ที่ ใกล้ๆบริเวณสี่แยกบ้านธาตุนะครับ สี่แยกบ้านธาตุ ใครที่ผ่านมาเมืองสกลนคร นะครับ ถ้าจะไปทางอุดรธานีถ้าจะไปทางนครพนมถ้าจะไปทางกาฬสินธุ์ นะครับ จะต้องมาเจอสี่แยกบ้านธาตุนาเวงท่านผู้ชม ซึ่งสี่แยกบ้านธาตุนาเวงนี่ห่างจากตัวเมืองสกลนคร ประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลนครสกลนคร นี่คือบรรยากาศนะครับการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชน ถนน สกลนครอุดรธานี นะครับขาเข้าและขากลับ ขาเข้าจากอุดรมาสกลขากลับจากสกลไปอุดร นะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่สะพาน ข้ามทางนะครับบริเวณตลาดสดบ้านธาตุ ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นสำนักงานขนส่งจังหวัด ด้านขวามือก็จะเป็น สำนักงานทหารผ่านศึกท่านผู้ชม เนี่ย และสะพานนี้นะครับเป็นการข้ามระหว่างใกล้ๆ ที่ทำการทหารผ่านศึก แล้วก็ตลาด สดบ้านธาตุนะครับ อันนี้คือบริเวณมุมสูง วันนี้นะครับวันพุธที่ 10 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ท่านผู้ชม ช่วงนี้ อยู่ในระหว่างเวลา 10 นาฬิกากว่าๆ 10 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเช้าท่านผู้ชม ครับบรรยากาศของเมืองสกลนครเราขณะนี้ก็ ชุ่มฉ่ำไปด้วย ฝนนะครับตกติดต่อกันหลายวัน ตกบ้างหยุดบ้างแรงบ้างไม่แรงบ้างท่านผู้ชม ทำให้บรรยากาศโดยเฉพาะ นะครับมลภาวะ ความเป็นพิษต่างๆก็ลด น้อยถอยลง แล้วทำให้ต้นหมอกต้นไม้มีความเขียวชอุ่มบริเวณเกาะกลาง นะครับทาง ถนน8 เลน นี่คือความสวยงามความสดใสนะครับของต้นไม้ น่าจะเป็นไม้ ประดับประเภท ทองอุไร ทองอุไรนะครับถ้าออกดอกก็จะเป็นสีเหลือง และก็ไม้ประจำจังหวัดสกลนครก็คืออินทนิน อินทนินน้ำดอกสีม่วงสีชมพูนะครับ นี่คือบรรยากาศของการ สัญจรไปมานะครับ เมื่อกี้นี่เป็นถนนทางด้าน ซ้ายมืออันนี้เป็นถนนทางด้านขวามือ นะครับ ช่องทางนี้ ออกมาจากเมืองสกลนครนะครับมุ่งหน้าไปสู่ สี่แยกบ้านธาตุ นี่คือบรรยากาศในขณะนี้ช่วงเวลาประมาณ10นะครับ10 โมงกว่าๆหรือ4 โมงเช้ากว่าๆท่านผู้ชม นี่คือตลาดนะครับ ตลาดสดบ้านธาตุ ด้านนี้นะครับจะเป็นทางด้านทิศตะวันตกมุ่งหน้าไปสู่สี่แยกบ้านธาตุมุ่งหน้าไปสู่อุดรธานี นะครับ ด้านทิศตะวันตกถ้าขวามือนะครับก็จะเป็น สำนักงานขนส่งติดกับ นะครับตลาดสดบ้านธาตุ และมีถนนทางเข้าวัดพระธาตุนาราเจงเวงครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศของตลาดสดบ้านธาตุในช่วง นะครับประมาณ 10 โมงกว่าๆวิถีชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครเรา นะครับท่านผู้ชม เขียวชอุ่มนะครับ อีกสักหน่อยก็ออกดอกเป็นสีเหลืองนี่คือ นะครับ ทองอุไร กลางถนนสกลนครอุดรธานีนะครับ วันพุธที่ 10 กรกฎาคม 2567 ก็หวังเป็นยิ่งว่าท่านผู้ชม คงจะเห็นบรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชน ในส่วนใกล้ๆสี่แยกบ้านธาตุนาเวง นะครับ เขตเทศบาลเมือง สกลนคร <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นี่คือบรรยากาศ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมนะครับ เปิดตา <laughs> บรรยากาศบนสะพานลอยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ เขตสำนักงานทหารผ่านศึก เขตทหาร ค่ายกิจศิวราสกลนคร นะครับ เยื้องไปทางด้านขวามือตรงนู้นก็จะเป็น โรงพยาบาลค่ายกิจศิวรานะครับ นี่คือบริเวณทหารผ่านศึกใกล้ๆกับขนส่ง จังหวัดสกลนคร ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก สำหรับคลิปนี้ นะครับ จากลาท่าน ผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ